ก็ เจ้านายเขาได้กันแล้วเราก็เอามั่งสิ
ได้เที่ยวกันแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แต่พี่ไม่นะพี่ขอละพี่ไม่ชอบเธอ
อ้าว
งอนเลยล่ะ นิสัยไม่ดีวันนั้นก็ปล่อยให้รอ
วันไหนอ่ะ
คืนนั้นไง
คือไหนอ่ะ
คืนฝนตกหนองโบกให้พี่คอย
วันนั้นนะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ฝนก็ตกลงปล่อยปล่อยให้พี่คอยอยู่หลังบ้าน
หนูรักพี่จะตาย
กบเขียดตะลอง แอมา
ห่วย ที่นี่เขาเอาวิญญาณมาเล่นลิเกปะเนี่ย
หนูถามจริงนะ
อะไร
พี่โกรธอะไรหนูไหม
ทำไมอ่ะ
เจ็บ
แล้วมึงคิดว่ากูไม่เจ็บเหรอเนี่ยไป ดูปลาลิ้นหมากับปลาตีนเมื่อกี้เนี่ย
จะบ้าเหรอณเดชน์กับยาย่า
ยาย่าหรือยาฆ่าย่า
จะเตะแม่คิ้วแตกเลย อย่ามายุ่งกับแฟนกูพี่รักจ้ะ
จ๋า
เรามาเกี่ยวกันแบบพระเอกนางเอกเพลงแขกดีกว่า
ได้สิคะพี่
เวลาเขาเกี่ยวกันเนี่ยเขาต้องวิ่งวนรอบต้นไม้
อ๋อวิ่งเหรอ
เขาต้องวิ่งวนรอบต้นไม้หันมาจ้าเอ๋กันนะเคยเห็นเปล่า
จะบอกว่าเคยดูค่ะพี่หนังแขกใช่ไหมเขาต้องวิ่งกัน
ถูกต้อง
แต่ว่าจะวิ่งแรงไม่ได้ค่ะพี่หนูเขาข้อไม่ค่อยดีค่ะ
ไขข้อไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ
ขาไม่ค่อยดีว่างั้น
ใช่ค่ะ
เอางี้งั้นไม่ต้องวิ่งแรง
ค่ะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงของชีวิตเอาถอยไปเนี่ยเหมือนมีญาติกับทิพย์โลกใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อโทรหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันหลอกง่ายหลอกง่ายสิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนดีฉันนี้รักมันอย่าลืมวันสวรรค์สวรรค์มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีญาติทำที่โลกใจไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อโอ้ยลาทุกนาที มนเสียง
ฮ่าฮ่าฮ่า
หาพ่อมึง
อะไรอีกอะ
จะดูหักแล้วมั้งกูเนี่ยไปเลย